เอามาอีกเรื่องนึงดีกว่าพูดถึงเรื่องโควิด
ครับ
สิบเก้า แล้วหลายๆคนเนี่ยยกเท้าขึ้นมาก่ายหน้าผากเลยเพราะอะไรเพราะว่าโควิด
ทำไมอ่ะ
สิบเก้า มันทำให้หลายๆคน ยากจนขึ้น
เออ
หมดเนื้อหมดตัว
อืม
ล้มละลาย
ครับ
บางคนเนี่ยไม่มีเงินในการประทังชีวิตบางคนออกมาโพสต์ข้อความว่าอยากจะขายอวัยวะอวัยวะตับไตไส้พุงเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว
อืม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 
ก็มีรวมไปถึงมาตรการการเยียวยาของทางภาครัฐก็มีหลากหลายมาตรการไม่ว่าจะเป็น เราชนะ
เออ
ไทยชนะ
อืม
กูยังไม่ชนะ
ยังไม่ได้ใช่ไหมล่ะ <laughs>
ยังไม่ได้กูยังไม่ชนะส่วนเที่ยวด้วยกันหรือว่าโครงการต่างๆที่ผุดออกมาคนละครึ่งสองครึ่งเนี่ยเยอะมากทำให้มาตรการเหล่านั้นเนี่ยช่วยเยียวยาได้บ้างแต่หลายๆคนก็บอกว่าอ่ะก็ถือว่าอย่างน้อยมันก็ยังมีการเยียวยา
อ่า
แต่เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเกิดเป็นกระแสดราม่าในโลกโซเชียลหลายๆคนบอกว่าจะเยียวยาทำไม
ใคร
เกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมทำไมเกิดคำถามขึ้นมาว่าจะเยียวยาทำไมคือเกิดการเยียวยาข้าราชการมีการออกมาประกาศค่ะหรือออกมาบอกเนี่ยนะบอกว่าคือมีโครงการโครงการหนึ่งเป็นโครงการเยียวยาข้าราชการ
อืม
หนึ่งล้านรายด้วยกัน
ทำไมอ่ะข้าราชการไม่ใช่คนเหรอ
ก็ข้าราชการใช่คนแต่หลายๆคนบอกว่าทำไมต้องเยียวยาข้าราชการในเมื่อข้าราชการเนี่ยก็ยังไม่ได้ตกงานนะกระทรวงการคลังค่ะเขามีการเร่งการทำมาตรการเยียวยาข้าราชการที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยอาจจะเว้นอ่าขีดเส้นใต้นะคุณผู้ชมโดยอาจจะเว้นสิทธิ์ข้าราชการระดับสูงไว้และเยียวยาข้าราชการรายได้น้อยจึงทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกเป็นสองฝักสองฝ่ายด้วยกัน
อืม อ่า อืม
ฝ่ายแรกเนี่ยบอกว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมต้องเยียวยาข้าราชการด้วยในเมื่อข้าราชการเนี่ยก็มีเงินเดือนตามปกติข้าราชการก็ไม่ได้ตกงานเหมือนบรรดาฟรีแลนซ์รวมไปถึงค่ะเงินเดือนข้าราชการก็ไม่ได้ถูกลดลงมาแต่อย่างใดอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าโอ้โห
อืม
ข้าราชการเนี่ยก็เดือดร้อนเหมือนกันนะโดยเฉพาะหลากหลายอาชีพไม่ว่าจะเป็นอาชีพคุณครู
ครับ
คุณครูเนี่ยต้องสอนออนไลน์การสอนออนไลน์ก็ต้องหาข้อมูลต่างๆรวมไปถึงอุปกรณ์มานำเสนอ
อุปกรณ์ อืม
ในสองฝ่ายแบบนี้คุณผู้ชมคะมีการถกเถียงกันเยอะมากว่ามาตรการการเยียวยานี้จะทำได้หรือไม่และมาตรการเยียวยานี้เลือกปฏิบัติเฉพาะข้าราชการที่ได้เงินเดือนหรือไม่วันนี้เราจะมาถกกันในเรื่องนี้ทางใครและทางมัน
พูดอย่างนี้ไม่ถูกนะ
ยังไงคะ
คือข้าราชการเนี่ยเขาก็
อืม
เป็นกลุ่มคือก็ในในรัฐบาลเนี่ยถ้าจำได้รัฐบาลบอกว่า
ค่ะ
เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
อ่ะถูกค่ะ
อ่ะข้าราชการก็ไม่ควรถูกทิ้ง ก็ไม่ควรถูกทิ้ง
หมายความว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเขามีการเยียวยามาหลายมาตรการละ
ช่วยคนหลายกลุ่มแล้ว
ช่วยคนมาหลายกลุ่ม
คนที่ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
นะ ค่ะ
ล่าสุดที่เพิ่งให้ลงทะเบียนอ่ะเราชนะใช่ไหมกลุ่มพึ่งพิงแบบคนพิการหรือว่าคนที่อยู่มาตราสามสิบสามเป็นพนักงานกินเงินเดือนมีนายจ้าง
อืม ค่ะ
ก็เหลือข้าราชการน่ะแล้วคุณคิดว่าข้าราชการไทยเนี่ยเงินเดือนหลักแสนเหรอ รวยเหรอ
ก็ไม่ได้รวยแต่ในระหว่างที่เขาเกิดโควิด สิบเก้า ข้าราชการไทยก็ไม่ได้ตกงานนี่คะ
ก็คือยังได้เงินเดือน
ยังได้เงินเดือน
แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งเนี่ยอาจจะมีบางคนคือข้าราชการเนี่ยเงินเดือน
อืม
คือคงจะมองในมุมที่ว่าเขาเงินเดือนไม่ได้เยอะเหมือนเหมือนเมื่อกี้ที่เล็กซี่บอกว่าเขาก็จะขีดเส้นใต้ว่ายกเว้นข้าราชการระดับสูงอันนั้นเนี่ยเขาก็จะมีเงินประจำตำแหน่งซีสูงสูงก็นะก็สบายอะแต่ลูกน้องที่เป็นแบบข้าราชการระดับล่างลงมาเนี่ยเงินเดือนอาจจะหมื่นต้นๆแล้วผมเชื่อว่านี้นะช่วยเนี่ยก็ไม่ได้แบบให้เงินเยอะเท่าไหร่หรอกเพราะว่าถ้าเกิดดูมาตรการต่างๆที่ภาครัฐช่วยเนี่ยก็เป็นหลักพัน
ค่ะ ระดับสูง อืม ค่ะ อืม
สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน คือช่วยให้พออยู่ได้
อืม
และช่วยเพื่อให้รู้สึกว่ามันไม่มีความเหลื่อมล้ำว่าข้าราชการเราก็ทำงานก็ต้องออกนอกบ้านเหมือนกันมีค่าใช้จ่ายค่ากินค่าอยู่ค่าต่างๆเหมือนกับทุกคนที่รัฐบาลช่วย
ค่ะ อืม อ
แล้วทำไมข้าราชืการเราถึงโดนมองข้าม
ม ค่ะ
เราก็เป็นคนที่ทำงานเพื่อประชาชนช่วยเพื่อประเทศชาติผมคิดว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ดราม่าเนี่ยว่าทำไมถึงต้องให้ข้าราชการเป็นผมนะผมก็เลือกให้แล้วก็เป็นกลุ่มสุดท้ายด้วยแล้วตอนนี้เขาไม่ได้บอกว่าจะให้นะเขาแค่เป็นลักษณะที่ว่าโยนหินถามทางอ่ะ
อืม เป็นมาตรการไปก่อน ออกมาให้อ่ะถามก่อน
ผุดอ่าให้สังคมได้ให้ได้มีถกเถียงกันอะ
ค่ะ
ว่าแบบตอนนี้ยังไม่ได้สรุปนะว่าจะช่วยแบบไหนจะช่วยใครยังไงแค่บอกว่าจะช่วย
อืม
พอพูดปุ๊บนี่สังคมเป็นประเด็นนะดราม่าขึ้นมาเลย
ใช่ คือถึงต้องบอกแบบนี้ไง เพราะว่าเราก็เป็นคนหนึ่ง ประชาชนตาดำๆคนหนึ่ง บางทีเนี่ยนะ เงินมันยังมาไม่ถึง
อ่า
เราก็อยากดูเหมือนกันนะ การที่เยียวยาข้าราชการ และข้าราชการเนี่ยไปนั่งเกาะเก้าอี้ กอดเก้าอี้ เพื่อรอประตูของธนาคารเปิด หรือว่าเพื่อไปดูว่าเงินฉันยังไม่เข้าเลยฉันมาขอแบบนี้
เออเออเออ
มันจะเป็นยังไงล่ะ กับเรื่องตรงนี้มาตรการในการที่แจกจ่ายหรือว่าการเยียวยามันจะเข้าถึงทุกกลุ่มจริงหรือไม่
อืม
เพราะที่ผ่านมาก็ยังเข้าไม่ถึงทุกกลุ่มนะคะ
อ่าอย่างบางคนก็ยังตกหล่นไปใช่ไหม
เพราะข้าราชการบางคนอย่างเช่นเป็นคุณครูวัยวัยสูงวัยเขาก็ไม่รู้จักเรื่องของเทคโนโลยีบางทีการรับเงินการโอนเงินหรือเข้าแอปพลิเคชันกระเป๋ากระเป๋าตุงตุงตังตังต่างๆเนี่ยบางทีเขาก็ยังไม่ทำไม่เป็น
เออ ครับ เออ
นี่ไงถึงบอกว่าถ้าข้าราชการบางท่านมาสอนหน่อยค่ะ หรือว่าข้าราชการบางท่านบอกว่าเงินไม่เข้าค่ะทำอย่างไร หรือว่าข้าราชการบางท่านออกมาบอกว่าร้านนี้ไม่รับแอปพลิเคชันนี้ทำอย่างไรคะ
อืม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 
มาตรการเหล่านี้มันก็ต้องออกมาในเมื่อคุณถามทางมาแล้วเนี่ยคุณก็ต้องมีมาตรการรองรับต่อไปว่าการจ่ายเงินจ่ายอย่างไรรวมไปถึงจ่ายเงินเยียวยากี่บาท
จ่ายง่ายมากเลยอ่ะเพราะว่าข้าราชการเป็นกลุ่มที่มีข้อมูลอยู่แล้ว
อ่า ค่ะ
คุณได้เงินเดือนทุกเดือนเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเพิ่มหรือว่า
อ่ะ
plus เติมเข้าไปในเงินเดือนอย่างเช่นเราจะช่วยข้าราชการสามเดือนเดือนละ สองพัน บาทปกติได้เงินเดือนหมื่นหนึ่งก็บวกเพิ่มอีก สองพัน
อืม
เป็น หมื่นสองพัน มันก็เข้าไปอยู่ในบัญชีตามระบบไม่น่าจะมีปัญหาเหมือนกลุ่มอื่นที่เปิดให้ต้องไปลงทะเบียน
อื
อ่าเพราะว่ากระทรวงการคลังมีข้อมูลของข้าราชการลูกจ้างข้าราชการพนักงานข้าราชการทุกคนอยู่แล้ว
ม นี่ไงในอนาคตมันอาจจะเกิดความเหลื่อมล้ำขึ้นมาก็ได้เพราะว่าในขณะที่ข้าราชการทุกๆคนมีเงินโอนเข้าเรียบร้อย
ครับ
แต่ประชาชนหลากหลายคนที่ต้องไปสมัครแอปพลิเคชัน <laughs> ประชาชนหลายคนต้องไปเปิดธนาคารผูกธนาคารกับของรัฐหรือว่าต้องไปมีเขาเรียกอะไรล่ะหลักฐานต่างๆบัตรประชาชนก็ต้องถ่ายรูปให้ตรงหน้าบางทีเนี่ยทาหน้าให้มันขาวแล้วก็ถ่ายให้มันตรง
มันจะผ่านมันจะผ่าน
มันลำบาก
เออเออเออ
นี่ไงถึงบอกว่าโอกาสที่มันจะเกิดความเหลื่อมล้ำมันเกิดขึ้นได้อย่างไรก็แล้วแต่ฝากนะคะในการที่จะเยียวยาผู้ใดหรือว่าไม่อยากให้ใครอยู่ข้างหลังกรุณาดูด้วยนะคะว่าแต่ละท่านเนี่ยเขาลำบากขนาดไหน
เออแต่ก็จริงนะก็ดูสภาพความเป็นจริงหน่อย
อืม ใช่ค่ะ
อย่ามองข้ามอะไรหรือว่าอย่ามองอะไรง่ายๆ